คะแนนอันดับโลก volleyball หญิงไทยหลังแพ้เซอร์เบียเสียดายมาก รายงานหลังการแข่งขัน สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทัพนักตบลูกยาวสาวไทยเปิดฟอร์มหวือหวาตบสนั่นเก็บเซอร์เบียไปก่อน สอง เซตแรกแบบขาดขาดทว่า สอง เซตต่อมาทีมชาติเซอร์เบียไล่ตบกลับมาได้ตีเสมอ สองถึงสอง ทว่าสุดท้ายแม้ไทยจะขึ้นแมตช์พอยต์ สิบสี่ถึงสิบเอ็ด ก่อนแต่ไม่สามารถจบเกมสังหารถูกเซอร์เบียตะบันตบเสมอ สิบสี่ถึงสิบสี่ ดิวแล้วแซงช็อกกองเชียร์ทั้งสนาม สิบหกถึงสิบสี่ ทำให้ไทยพ่ายไปอย่างน่าเสียดายนัดต่อไปเกาหลีใต้พบเยอรมนีวันที่ สิบเก้า มิถุนายน เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาที คืนวันที่ สิบแปด มิถุนายน จากตอนแรกหากไทยสามารถรักษารูปเกมได้สม่ำเสมอชนะ สามถึงศูนย์ เซตจะโกยคะแนนจากเซอร์เบียได้มากถึง สิบหก คะแนน แต่เกมกลับมาพลิกแพ้สกอร์ สองถึงสาม จึงโดนลบไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนนถือว่าน้อยมาก ทำให้ปัจจุบันไทยยังอยู่อันดับที่ สิบห้า ของโลกมี สองร้อยเจ็ดจุดสี่สาม คะแนนห่างจากอันดับ สิบสี่ แคนาดา สิบจุดสองหก คะแนนส่วนตารางคะแนนรอบแรกของทัวร์นาเมนต์ สองพันยี่สิบสาม ต้องลุ้นกันเหนื่อยร่วงลงมาอันดับที่ สิบ ด้วยสถิติชนะ สอง มี แปด คะแนน หากต้องการเข้ารอบสุดท้ายเป็นครั้งที่สองต้องเก็บชัยชนะนัดที่เหลือให้หมด สี่ นัด